Y Club Society เตรียมพบกับซีรีส์วายใหม่นะครับ หลากหลายแนวกับ WeTV Original สองพันยี่สิบห้า ครับ มีเรื่องอะไรบ้าง ใครแสดงไปตามดูกันครับ เริ่มต้นกันด้วยซีรีส์ MeAndWho โปตัวปลอมครับ จากค่ายดูมันดีครับ ซีรีส์วายแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับ เรื่องราวการสลับร่างสุดวุ่นวาย เมื่อคนดวงซวยเกิดอุบัติเหตุนะครับ จนเกิดใหม่เป็นลูกเศรษฐี จนต้องมาเผชิญหน้ากับชีวิตใหม่นะครับ แถมยังมีคู่หมั้นเป็นคุณชายสุดหล่อด้วยครับ แต่ดันถูกจับได้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นโปตัวปลอมครับ เพราะเขาดันมีพลังอ่านใจ การแต่งงานปลอมๆระหว่างคุณชายสุดเนียบครับ กับภารกิจการปลอมตัวเป็นโปตัวปลอม เรื่องราวจะสุดวุ่นวายสับสนจนทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นไหว รอลุ้นกันต่อไปได้ในซีรีส์ MeAndWho โปตัวปลอมครับ นำแสดงโดย บิ๊ก ธนกร อนันตเดช สอดสีครับ
เชี่ย ผมก็จะได้เป็นลูกรักพระเจ้ากับเขาแล้ว แต่สุดท้าย
อโป อโป
ชื่อไข่อะผมยังไม่ตายแต่มีบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนผมข้ามมาอยู่โลกใหม่ ที่มีคนหน้าเหมือนผม และเขาเป็นทายาทเศรษฐีพันล้าน
ผมเป็นคู่หมั้นของคุณไงครับ
เขาต้องเสียใจมากแน่เลย ถ้ารู้ว่าเราไม่ใช่อโปตัวจริง
ผมรู้แต่แรกแล้วล่ะครับ
เขารู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่อ่ะ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าเราคิดอะไรอยู่ ใช่ครับ ผมอ่านใจได้ จริงๆ ผมรู้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วล่ะครับว่าคุณไม่ใช่อโป เรามาร่วมมือกันดีกว่าไหมครับ เรามาแต่งงานกันดีกว่าไหมครับ คุณโปตัวปลอม
จากนี้ไปผมจะ train คุณเป็นโปตัวจริงให้เนียนที่สุดเอง อโปคือนางพญา
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมต้องเป๊ะ
นั่นแหละ
อโปตัวจริงอยากได้อะไรต้องได้
ไม่เอา lobster จำไว้นะ
อย่างนี้สิ ค่อยเป็นอโปน้องรักหน่อย
อโปคลั่งรัก คุณต้องโชว์ว่ารักผมสุดๆ อยากเก็บผมไว้คนเดียวไม่แบ่งใคร
คิดไปเองวะเนี่ย กล้ามันรบกวนเวลาส่วนตัวของพวกเราอะ
นี่ลูกค้าเพลง
ซึ่งก็เป็นเวลาที่เหมาะสมดีนะครับ เดี๋ยวพี่ยาเนอะ
นี่คือสร้อยอเมทิส สามารถป้องกันการอ่านใจได้ นอกเสียจากเราจะโดนตัวกัน อี้เหมือนเดิมเลยนะ
ใช่ ไม่เจอพี่ตั้งนาน
อี้ แฟนเก่าสินะ ถ้าเป็นในคุณอี้แฟนเก่า ก็คงไม่ต้องมาทำอะไรแบบเนี้ย
นี่คุณหึงผมเหรอ ผมคิดถึงใครอยู่
ไม่อยากเป็นตัวปลอมแล้วอ่ะ อยากเป็นตัวจริงกับเขาบ้าง
แต่สำหรับผมคุณคือตัวจริงนะ
จูบอีกได้ไหมอ่ะ
ซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ จากทีมงานจากดีหับเพานะครับ เรื่องราวของคีนนะครับที่อยู่ดีๆเขาต้องเข้ามาทำงานในค่ายมวยนะครับจนทำให้รู้จักทันนักมวยผู้มีฉายาว่าปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ครับนักมวยดาวเด่นของค่ายนะครับที่เคยช่วยเหลือเขาไว้หนึ่งครั้งนะครับจากเจ้าหนี้ที่เข้ามาทวงหนี้เขาจากพ่อที่ก่อเรื่องเอาไว้ จากนั้นตัวเขาเองนะครับได้เข้ามาทำงานในค่ายมวยนะครับงานที่กลายเป็นความใกล้ชิดที่เกินบรรยายนะครับทำให้หัวใจพวกเขาหวั่นไหวจนกลายเป็นความสัมพันธ์อันเร่าร้อนครับและพัฒนาเป็นความรักที่สวยงามแต่กลับจะมีปัญหาเมื่อทันที่ไม่รู้ทำไมเขาถึงไม่ยอมขึ้นชกเลยเป็นหน้าที่ของคีนนะครับที่ทำให้ทันกลับมาชกมวยได้อีกครั้งครับแต่เรื่องราวมากมายนะครับที่ทำให้ทั้งสองคนนะครับสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและแก้ปัญหาเรื่องหนี้สินของคีนได้โดยที่ไม่รู้ตัวว่าทั้งคู่นะครับได้เข้าไปพัวพันกับผู้มีอิทธิพลในวงการมวยจนสร้างปัญหาใหญ่โตครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับคีนจะจัดการเรื่องราวอย่างไรและความลับของทันมีอะไรที่ถูกปิดบังเอาไว้นะครับติดตามได้ในซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับดูได้ทาง วี ที วี ในเร็วๆนี้นะครับนำแสดงโดยนักแสดงหน้าใหม่ที่กำลังมาแรงนะครับกันเนอร์ ณัฐ สกรรจ์นะครับไนซ์ บริพัฒน์
อันนี่คีนนะ ตั้งแต่วันนี้คีนจะมาทำงานที่ค่ายเรา
สวัสดีครับผมคีนนะเจอกันอีกแล้วอ่ะลุงเพนบอกให้มานอนห้องนี้
ถ้าอยากจะนอนที่นี่ก็เชิญผมจะไปนอนที่อื่น
แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเห็นเองอ่ะว่าผมไม่ใช่ตัวถ่วง
ซ้ายขวา
ผมสอนมวยให้ คุณจะได้ป้องกันตัวเองเป็น
โอ้ยเบาๆดิ เฮ้ย
แรง
ผมอยากเห็นคนขึ้นโชว์อีกครั้งอ่ะ
นี่ลุงเดชสั่งให้พูดเหรอที่ผ่านมาคือเรื่องนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวทันทันความหวังของคนในค่ายอยู่ที่คุณน่ะคุณกับไม่ยอมขึ้นชกเพราะเรื่องไต้ฝุ่นใช่ปะ
ไอ้ปกรณ์เจ้าของค่ายปอพยัคฆ์ขาวอะแม่งเป็นมาเฟียใหญ่
เอาเลยวะ
มึงหยุดนะมึงหยุด
ทันไต้ฝุ่นตลอดไป
ลุกขึ้นมา ทัน
มวยอันดับหนึ่งแห่งค่ายพยัคฆ์ขาวไต้ฝุ่น
ซีรีส์ Top Form กอดกันมั้ยนายตัวท็อปความร่วมมือระหว่าง วี ที วี Thailand นะครับกับ Thailand Entertainment นะครับที่นำเรื่องราวจากมังงะดังนะครับที่รู้ตัวอีกทีก็ตกเป็นผู้ชายอันดับหนึ่งที่สาวๆอยากให้กอดไปซะแล้วดากายชิที่มียอดขายมากกว่า ห้า ล้านเล่มในประเทศญี่ปุ่นนะครับสู่การทำเป็นซีรีส์ Love Action ครั้งแรกของโลกครับโดยให้เราได้มีโอกาสเห็นตัวอย่างสั้นๆนะครับออกมาแล้วนะครับพร้อมกับภาพนักแสดงนำอย่างสมาร์ท ชิษณุพงศ์กับบูม รวีวิชญ์ที่ปล่อยออกมาให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วนะครับยังไงก็สามารถรับชมซีรีส์ Top Form กอดกันมั้ยกับนายตัวท็อปเร็วๆนี้ทาง วี ที วี ครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่ที่นายเข้ามาแล้วทำให้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น
Supersonic, I'll be right here, yeah. Anymore. No one can make feel the body of a girl.
และที่มีภาพนักแสดงปล่อยออกมานะครับก็มีให้เราเห็นอีก สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับซีรีส์ Shine นะครับจาก Be On Cloud ครับซึ่งซีรีส์ Shine นะครับจะบอกเล่าเรื่องถึงจิตวิญญาณแห่งยุคสมัย การต่อสู้เพื่อเสรีภาพทางความคิด ซึ่งพวกเขาต้องเลือกระหว่างความรักและก็อุดมการณ์นะครับ โดยได้นักแสดงซีรีส์วายนะครับเป็นที่รู้จักระดับโลกอย่างไมค์ภาคภูมิกับโอโปณัฐวิทย์ครับซึ่งจะสามารถรับชมกันได้ในเร็วๆนี้ทาง WeTV ครับ เรื่องที่สองครับซีรีส์ Love of Silom ครับที่เราได้เห็นมีการปล่อยภาพนักแสดงนำกันแล้วนะครับที่นำเสนอเรื่องราวความรักสุดโรแมนติกที่สะท้อนถึงสีสันของชีวิตเสน่ห์ผ่านฉากหลังย่านสีลมครับซึ่งนำแสดงโดยคู่พระเอกสุดหล่ออย่างอัพภูมิพัฒน์และก็ภูมิภูมิบริพัฒน์ครับ ซึ่งจะสามารถได้รับชมกันในเร็วๆนี้ทาง WeTV นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือผลงานซีรีส์วายใหม่ที่คาดว่าจะรับชมในปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านทั้งช่องทางของ WeTV สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะนำเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ